รู้ไหมชาวไทยมิตรประเทศไทยเคยมีเรือรบลำหนึ่งที่ทั้งสง่างามแข็งแกร่งแล้วก็มีเกียรติระดับใช้รับเสด็จในหลวงแต่ฟังให้ดีนะสุดท้ายมันดันจมไม่ใช่เพราะศัตรูต่างชาติแต่เพราะคนไทยยิงใส่กันเองเนี่ยแหละฟังแล้วเจ็บจี๊ดไหมเรือหลวงศรีอยุธยาไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดามันคือของแรงของราชนาวีไทยเรียกว่ารถถังลอยน้ำก็ไม่เกินจริงระวางขับน้ำ 2,300 ตันปืนใหญ่ 8 นิ้วป้อมคู่ยิงทีเสียงสะเทือนแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วยังมีเกียรติระดับเป็นเรือพระที่นั่งของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะอย่าคิดว่าแค่เรือยิงปืนเรือลำนี้ต่อที่ญี่ปุ่นปี 2481 เสร็จปุ๊บเข้าไทยปั๊บประจำการเต็มสูบเป็นหน้าเป็นตาของราชนาวีเปรียบไปก็เหมือนลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่ใครก็หวงแต่เฮ้ยปี 2494 ดันเกิดดราม่าระดับชาติวันที่ชื่อแมนฮัตตันไม่ได้หมายถึงมหานครนิวยอร์กอีกต่อไปเพราะมันกลายเป็นชื่อเหตุการณ์โคตรเข้ม 29 มิถุนายนวันนั้นมีพิธีรับเรือขุดจากอเมริกาชื่อแมนฮัตตันจอมพลป.พิบูลสงครามเดินลงเรือเหมือนไม่มีอะไรแต่บึ้มทหารเรือกลุ่มหนึ่งจับตัวนายกกลางพิธีเลยจ้าเหมือนซีนในหนังเลยรัฐประหารกลางน้ำแบบสดๆแล้วพาตัวขึ้นเรือหลวงศรีอยุธยาเรือหลวงกลายเป็นห้องขังเฉยฝั่งรัฐบาลก็ไม่ยอมแน่นอนจอมพลสฤษดิ์กับพลตำรวจเอกเผ่าจัดหนักส่งกองทัพอากาศบึ้มฐานทัพเรือแบบไม่เกรงใจพร้อมสั่งตรงทิ้งระเบิดใส่เรือหลวงศรีอยุธยาหวังจบศึกแบบรวดเร็วซึ่งในนั้นมีจอมพลป.อยู่ด้วยนะคิดภาพตามสิช็อตนี้คือเครียดแทนแล้วมันก็ไม่ใช่ระเบิดธรรมดาอีกต่างหากแต่เป็นระเบิดเก่าอายุเยอะจนคนยังไม่มั่นใจว่ามันจะระเบิดไหมสุดท้ายระเบิดทะลุดาดฟ้าไปประกับกองกระสุนใต้ท้องเรือเกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ตูมใหญ่เรือทะลุน้ำทะลักเรือหลวงศรีอยุธยาเลยจมลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบเจ็บปวดหัวใจนักบินที่เป็นคนทิ้งระเบิดคนนั้นชื่อนาวาอากาศตรีพร่างเพชรบุญญพันธ์เขาไม่ได้รู้สึกภูมิใจเลยแม้แต่นิดเขาพูดด้วยน้ำเสียงสะเทือนใจว่าผมเสียใจไม่หายเลยที่ทำลายเรือศรีอยุธยาลูกระเบิดที่ใช้มันเก่ามันทะลุดาดฟ้าลงไปเจอกองกระสุนระเบิดกันใหญ่เรือเลยจมทั้งลำนี่ไม่ใช่ชัยชนะแต่มันคือบาดแผลลึกที่คนไทยทำกับตัวเองทำลายสมบัติของชาติด้วยมือตัวเองชาวไทยมิตรเรือหลวงศรีอยุธยาจมลงไปแล้วก็จริงแต่มรดกทางประวัติศาสตร์ของมันยังลอยอยู่กลางสำนึกของพวกเราถ้าใครได้ยินเรื่องนี้แล้วอินอยากให้ช่วยกันส่งต่อแชร์ไปให้คนรอบตัวได้ฟังเพราะเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเงียบหายเหมือนคลื่นกระทบฝั่งและถ้าอยากฟังเรื่องจริงแบบเข้มเจ็บๆจากหน้าประวัติศาสตร์ไทยที่แอดจะเล่าให้ฟังแบบถึงพริกถึงขิงอย่าลืมกดติดตามช่องไทยมิธไว้เลยนะคลิปหน้ามีอีกหลายเรื่องที่คุณอาจไม่เคยได้ยินแต่อยากฟังแน่นอน